หน้าหนีไม่ได้ที่นี่
ต้องลุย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 
เมื่อกี้กูจะเข้าไปบอกว่าให้มึงแพ้อย่างมึงหนีงั้นน่ะ รู้ป่ะไม่ต้องหนี ขยับขยับไว้เฉยๆกันนั่นแหละ ไปหนีเดี๋ยวเขาหนีต่างคนต่างหนีพอดี ขยับเฉยๆอ่ะเขาจะหนีก็หนีไปเราชนะอยู่แล้วเราขยับหลอกขยับหลอกไปเลย เราไม่ต้องหมุนออก เขาจะถอยก็ถอยก็เรื่องของเขาเราชนะอยู่แล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าเราชนะใช่ไหมไม่ต้องไปหลอกกรรมการแล้วกรรมการมันหลอกไม่ได้เราเดี๋ยวนี้ นะชกให้มันชนะใจคนดู นะ ชก10 ทีชนะบางทีไม่ชนะใจคนดูเลยแต่ชกสวยๆ2 ทีก็ดังละ มวยช่องเจ็ดมันดังง่ายแล้วก็ถ้าชกไม่ดีก็ไปเร็วเหมือนกันนะ โอเค ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
เอาละครับนี่ฮะ เห็นจุดไว้อย่างนี้ เป็นไงบ้าง พูดกับเฮียชุนหน่อยขอบคุณเฮียชุนยังไง
ขอบคุณครับที่ว่ารายการนี้ ดีให้กับผมตลอดครับ
โอเคโอเค
เอาเมื่อกี้เฮียชุนเขาแนะนำมาไง
เรามีอนาคตเนี่ยเรามีอนาคตก็ต้องสร้างสรรค์
เขารอบปะดิเขารอบปะดิ วันนี้เขารอบกันใช่ไหม18 คนนะเป็นไงบ้างความมั่นใจยังไงบ้างจะหนีไหมเนี่ยจะหนีไหม
ไม่ครับ
จะหลอกกรรมการ
ไม่มันก็ไม่ได้หนีหรอกวันนี้มันไม่อย่างนี้มันไม่ถือว่าหนีทีนี้
ครับแต่ว่า ครับผม
บอกมันอยู่ข้างหน้าพอชนะเนี่ยจะวิ่งรอบเวทีอะไรกันเนี่ยแล้วถึงเวลาเราสนามเขาไม่โอเคมันจะ พอก็ตัดสินมันอย่างอื่นก็จะมีปัญหากันอีก คือผมไม่อยากให้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นให้ทุกอย่างเรียบร้อยแต่วันนี้โชคดีแข็งแรงกันเยอะนะ
เอาละครับผมเฮียชุน
ขอให้ได้แชมป์ขอให้ได้แชมป์ขอให้ได้แชมป์
ชมเชยครับชมเชยครับนี่ฮะ
ขอให้ได้แชมป์